โอ้ย โอ้ย
แล้วเธอหายเจ็บยัง
ไปหา
เออฉันรู้สึกว่าฉันเจ็บที่เขายิงฉันตรงไหล่อ่ะ
บ้านมาแล้ว
อ่ะ แต่ตอนนี้พวกเราต้องกลับไปที่ฐานก่อน
เอ อ เบลยังไม่หายเลย
แล้วหัวหน้าเราล่ะหนึ่งล่ะ
พอดีเบลโดนเลเซอร์
อ๋อเออใช่เขาตายไปแล้ว
พอดีเบลโดนเลเซอร์
เบลโดนเลเซอร์น่ะ
นี่
เอาน้ำมาให้เขาหน่อย ที่นี่ หมายถึง
ฮะ
ชื่อว่าอะไรนะ ลาซัญญา
ฮะ
ช่วยอันนี้ให้หน่อย
สายไปแล้ว
เดี๋ยวฉันเอาน้ำราดให้
สายไปแล้ว
มา
เขาตัวไหม้ไปแล้ว เขาไม่หายใจแล้ว
อ้าว ไหนเธอบอกให้ฉันเอาน้ำมาราดไง
ลาดเลย ลาดเลย
ราด
รู้สึกว่าฉันเวียนหัว
ลงไป เจ้าจะแล้ว
ฉันรู้สึกว่าฉันเวียนหัวนิดนึงอ่ะ เออ
ดูเหมือนว่าเขาจะตัวเทาๆนะ
เออ เอาเพิ่มเอาเพิ่มเพิ่ม มา
รุนรุนรุนแอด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 
รา ด ทั้งตัว ราดทั้งตัว
พวกเธอต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า ถ้าพวกเธอต้องการความช่วยเหลือเข้ามาในรถฉัน
ลาซัญญาถือคุกกี้
เอาถืออยู่
เข้ามาเร็ว เรามีที่พักอยู่ ต้องเดินตามลงมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราอุ้มเธอเอง
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่มันติดตรงนี้
เข้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเอาไป
พวกเธอ เรารู้ที่หนึ่งน่ะที่ปลอดภัย มันมีที่หนึ่งที่ปลอดภัย มาถึงแล้วบ้านของฉัน เอ้ยอย่าเพิ่งขอผิดบ้านผิดบ้านตามเรามา มานั่งข้างหลังรถดิ เรามีบ้านอีกอันหนึ่ง ตามเรามาตาม มันอยู่ทางนี้ว่าแต่พวกเธอช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับพวกเธอหน่อยดิ
เธอก่อนเลย
คือ
ให้ฉันเล่าเหรอ ได้
เรามาได้ไม่เป็นห่วง
คือฉันอยู่ในสมาคมช่วยเหลือคน แล้วหลังจากนั้นเคสมันเยอะมากแล้วก็ยังไงต่อนะ แล้วก็ ฉันก็ แล้วหลังจากนั้นหัวหน้าฉันก็ตายหลังจากนั้นมีใครไม่รู้ อ๋อ เขาชื่อว่าด็อก เขามาที่อาณาเขตฉัน แล้วก็เขาก็พาเรามาที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่ง
ไอ้บ้านที่อยู่ที่พวกเธออยู่ข้างหน้านั่นคือฐานของด็อกเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ ถึงว่า เคยมาถึงแล้วบ้านของเรา
นี่ทำไมบ้าน
พวกเธอทำให้สบายสบายเลยนะโอเค
ใจ บ้าน ฉันจะ
พวกเธอควรไปอาบน้ำไปตัวพวกเธอเหม็นเน่าจริงๆเลยนะเนี่ย
บอก
ได้เลย
เฮ้ยคุกกี้
สงสัยเบลจะตายแล้วมั้ง
นี่คุกกี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมาดูหน่อยสิ ถ้าแต่นายชื่ออะไรนะ
เราเหรอเราชื่อไมค์นะยินดีที่ได้รู้จัก
คุกกี้เป็นไรไหม
แล้วชื่อสัญญาเอง
อ่า
ไอ้คุกกี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวฉันทำแผลให้นะ
เอ้ยไอ้คุกกี้เป็นอะไรไม่รู้
พวกเธอเป็นไรเหรอ ทำไมเพื่อนของเธอเป็นแบบนี้เนี่ย เพื่อนของเธอดูไหม้เต็มไปหมดเลยนะ
เพื่อนฉันโดนเลเซอร์ของบ้านด็อกน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันทำแผลตรงหน้าอกให้เธอนะ
ว่าแต่พวกเธอทำไมพวกเธอไม่ไปอาบน้ำอ่ะ
นะ
ดีขอบคุณมากที่ให้พวกเรามาบ้านเรา
ว่าขอบใจที่เตือนนะ
ขอบคุณมากเลยนะที่ให้พวกเรามาบ้านนายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราใจดี โดยเฉพาะช่วงโควิดพวกนี้เนี่ย พวกเธอควรเอาแมสนะ นี่เอาไปแมสอันนึง
ทุกคนแค่นี้นะ
ใส่แมส
บ๊ายบาย
ไม่
บ๊ายบาย โอเค เธอเอาแมสไปดิ
แมทเหรอ
ว่าแต่ คุกกี้ พวกเธอชื่ออะไรนะ พวกเธอชื่ออะไร เธอ
ฉันชื่อว่ามินดี้
ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งของเธอ ตามเรามาตามเรามา เพื่อนอีกคนหนึ่งของเธอ
พอดีเขา
เพื่อนอีกคนหนึ่งของเธอชื่ออะไร
อันนี้กำลังใส่เนี่ยอ๋อฉันชื่อสัญญา
เธอชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะสัญญากับ
สัญญานะสัญญา
ยินดีที่ได้รู้จักนะ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนพวกเธอเนี่ย
โอ้ยก็อย่างที่ฉันเล่าไปอ่ะแหละ แต่ฉันยังเล่าไม่จบนะ หลังจากนั้นพาเราเข้าห้องขังแล้วเพื่อนเราอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุกกี้ เขา หลังจากนั้นเขาก็ไม่รอดเพราะว่า
ตามเรามาตามเรามามาเล่าเราตรงนี้มาเล่า
ไม่ยอมเข้าห้องขังไปดีๆ หลังจากนั้นเขาเลยยิง หลังจากนั้นฉันก็อุ้มมา แล้วก็
อ๋อง่ายๆก็คือ
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
เพื่อนคุกกี้ของเธอโดนยิงโดยด็อกเหรอ เราไม่รู้นะว่าด็อกคือใครแต่เขาดูชั่วจริงๆอู้เธอมีแมสที่ดีนะว่าแต่เพื่อนคุกกี้กับเพื่อนเบลของเธอ
เขาไม่รอดแล้วอ่ะ
ดูดิกลายเป็นศพเน่าเหม็นมากพวกเธอเดี๋ยวเราขอไปเก็บศพก่อนนะโอเค
ได้
พวกเธอคุยกันเลยนะโอเค
แต่ว่าฉันได้ยินโบราณเขาพูดมาว่ามีศพอยู่ในบ้านไม่ดีนะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บหลังบ้านเอง
เราไปเที่ยวหลังบ้านดีกว่า
โอเคพวกเธอ อันนี้ก็คือหลังบ้านที่เล่นมินิเกมอะไรได้สนุกสนุก พวกเธอไปอาบน้ำก่อนได้ปะพวกเธอตัวเหม็นจริงๆเลย
ฉันอาบแล้วเนี่ยฉัน
ได้
อ๋อ
อาบแล้ว
กลิ่นน่าจะมาจากมินดี้นะ นี่ขอน้ำหน่อย
ไม่รู้
อ๋อเราลืม roommate พวกเธอน่ะไหนๆก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะโอเค
อืม
เฮ้ยลาซานญ่า อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
วาง prop อะไรได้เลยนะปาร์ตี้ได้เลยนะ
เดี๋ยวฉันเข้าไปเลยนะ
เฮ้ยก่อนที่เธอจะทำอะไร กฎอันที่หนึ่งของบ้านนี้ก็คืออย่าพาพวกสัตว์ประหลาดซอมบี้มาหาเราโอเค
โอเคอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วฉันกลัวนะ
อย่างน้อยถ้าเราปลอดภัยเธอก็ปลอดภัยเหมือนกัน ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะ อ๋อเรียกฉันว่าไมค์ได้เลย ทำหน้าปกติได้ปะ
ไม่ เธอดูใหม่เรายังอ่ะ
อ๋อเรา roommate ไปแล้ว
ดูสิ นี่งั้นเดี๋ยวฉันไปเล่นด้านบนก่อนนะฉันชอบเล่นอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวฉันไปเล่นตุ๊กตาแมวก่อน
ว่าแต่ว่า
อะไรเหรอ
นาย มีเพื่อนเหรอ
ไม่มี
นี่วางเปียโนตรงไหนได้บ้างอ่ะวางได้ไหมอ่ะฉันอยากเล่นอ่ะ
วางได้
ตรงไหนได้บ้างอ่ะ
ตรงไหนก็ได
ตรงนี้เห้รอ
อย่างน้อยก็แค่อย่าให้มันลอยบนโต๊ะแล้วกัน
ได้งั้นฉันไปเอาด้านบนแล้วกัน
นั่นมันเงินของเธอนะไม่ใช่เงินของฉัน
นอนดีกว่า
เราขอไปนอนห้องเราก่อน
ด้านบนพื้นที่น้อยแฮะ แล้วตรงนี้ล่ะ น้อยอยู่ดีอ่ะ ด้านล่างมันดีกว่าเยอะเลย ตรงนี้แหละ หรือว่าหาที่ตรงอื่น ที่ตรงนี้เหมาะสม
ที่ไหนดีนะ
นั้นทำไมไฟ ปิดดับดับ
พวกเธอ
ไฟดับเหรอ
เราคิดว่าใครน่าจะตัดไฟนี่แหละแต่เอาไป เอาไฟฉายไปพวกเธอมีไฟฉายยัง
ใจ
มีแล้ว
เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนนะเดี๋ยวเราไปซ่อมไฟข้างบน
มีแล้ว
แต่ฉันไปซ่อมไฟหลังบ้านนะ
วางตัวได้ละ
งั้นเดี๋ยวฉัน จะซ่อมไฟ อ๋อตรงนั้นแล้วกันนะ
โอเคช่วยกันซ่อมไฟดีมากดีมาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆไฟก็ดับเนาะใช่ปะ
เหมือนมีคนมาแกล้งเราเลย
น่าจะมีใครตัดสาย ไม่แกล้งหรอกน่าจะมีแบบใครสักคนนี่แหละเราไม่รู้อะ แต่รู้ๆเขาอันตรายอย่าง อ้า ชิง
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ ไปหาเขาดีกว่า
ฉันออกไม่ได้
มีใครอยู่ไหม ไปดูข้างบนดีกว่า นั่นมันกระดูกใคร อ๋อ กระดูกเพื่อนเรา นั่นมันกระดูก ไม้นี่ อ้า แค่นี้
อะไรนี่
กระดูกไม้
เอ้ย ฉันว่าไม่มีแล้วไปเถอะ
อ้า อ้า
มาเล่นกันเปล่าล่ะ
อ้า
ไม่ได้นะ ฉันไปก่อนแล้วมินดี้ขับเร็ว
มาเล่นกันเปล่า
เอ้
เออมันตามมาแล้ว
ย มันตามมาแล้ว
มันตามมาแล้วไปไหนดีไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ได้เลย ได้เลยลาสัญญา
สัญญา ไม่ใช่ลาสัญญา
สัญญา อ๋อลืมไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมโรงเรียนมันมืดอย่างเนี้ย
เดี๋ยวดึงไฟอันนั้น alarm ต้องดึง alarm ดึง alarm อันเนี้ย
เสียงอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าเขา
เออ นี่มันเสียงเตือนนี่ ว่าอะไรมัน ทำอะไรอ่ะ เหมือนแบบสมมติว่าแบบสัตว์ประหลาดอ่ะ
เป็น ไปนอนที่ห้องของ
มันอยู่ใกล้แล้วมันก็จะบอกไง
ไปนอนที่ห้องของไอไปหา ปลอดภัย
เออ
ไปหา ไปตรงนั้นเถอะ
ว่ามันช้าค่ะเข้าเลยก็ได้นี่
ขึ้นไปนอนข้างบน
มีใครอยู่ไหม
เราต้องสร้างฐานที่นี่แล้วล่ะ
มี
อ้า นี่นายชื่อว่าอะไร อ๋อไม่คุณครูเหรอ
เรา ใช่แล้วเราทำงานที่นี่ ฟังนะมันมีคนอ้วกแตก เต็มไปทั่วเลยอ่ะอยู่ดีๆไฟโรงเรียนก็ดับอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะรู้มีคนอ้วกแตกมากนะจะเป็นผลของโควิด -19 ใช่หรือเปล่า
ใช่ งั้นตามเรามานี่
โอเค
คุณครูตามหนูมานี่
เรารู้สึกเหมือนอาเจียน ไม่มีอะไร
คุณครูอย่าเดี๋ยวครูเป็น
เป็นไร
เดี๋ยวครูเป็น
ทำไมเอาปืนมาหาผม
เดี๋ยวครูเป็นโควิด-19
คุณครูไม่เป็นหรอกคุณครูกินยามาเยอะแล้ว คุณครูกินผัก
โหครูไม่แน่บางทีอาจจะเป็นก็ได้
จริงด้วย
ครูเคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะอันตรายเกิดได้ทุกเมื่อ
แม่
แล้วความประมาทก็อยู่ทุกเมื่อสิ
พอดีเราชอบกินแซนด์วิช ทุกวัน
ทุกวันอย่างนี้ก็ไม่ดีสิ
เออ เราคิดว่าเราจะ ลวก
แล้วมัน
ย่าว่าไฟคงไฟ เป็นได้ไฟไฟ
เอ ว
นี่มันเริ่ม
มันเริ่มเขียวๆแล้ว
ไปเถอะ
เออเอออืมอืม เออ เออ
ไปเร็วไปเร็วไม่ทันแล้ว
ไป
ไม่ยิงนะ
หนึ่งสองสาม
เร็ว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 ตอนนี้ไปไหนต่อดี
เออ อืม
ไปที่ร้านไอติม
เออ
นี่เธอเอาจักรยานมาจากไหน
เออ ไอติม
สัญญา สัญญาเธอเอาจักรยานมาจากไหนอะ
อ๋อ พอดีว่านี่จักรยานตอนเด็กอะแล้วฉันพกไปทุกที่ฉันเลยเอามาด้วย
ไปร้าน Starbucks เปล่า
ไปร้าน Starbucks เปล่า ร้านกาแฟอยู่ทางโน้นพอดีเลย
เออได้ได้ อ้าวเธอหายไปไหนอะ
อยู่ทางนี้ นี่ใกล้ๆใกล้ๆที่นี่เลย สวัสดีค่ะ
เอ้ยสวัสด
คนี
พวกเธอกดไลค์และ subscribe ยังเหรอ
ไลค์อะไร
พวกเธอกดไลค์และ subscribe ยัง
กดไลค์อะไร
กดอะไร
กดไลค์
กดไปที่ช่องเนี่ย กดยังอะไลค์กัน subscribe อะ
กด
ช่องอะไร
ช่อง Nedkun vs Mindy ไง พวกเธอกดไลค์และ subscribe
อ๋อกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โอเค ในเมื่อพวกเธอกด เรามีคุกกี้ให้พวกเธอด้วยนะ
คุกกี้อะไร
อืม
เอาไปรางวัลของเป็นผู้ subscriber
ฉันกดแล้ว
ว่าแต่ทำไมเธอหัวโล้นเหรอ
ขอบใจ
ใช่ทำไม
ไม่เราไม่ได้หัวโล้น
เธอใส่วิกก่อน
เธอใส่วิกเหรอ
เราไม่ได้หัวโล้นนะ
เธอใส่วิกเหรอเพิ่งรู้นะ
เปล่า
แล้วทำไมเธอเปลี่ยนสีผมได้อะ
จะใส่
อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้อะฉันใส่วิกอะแล้วอันนี้คือผมจริงของฉัน เดี๋ยวฉันมัดให้ดู
โอเค โอเค
พวกเธอต้องการ
ไฟมันปิดเดบ
พวกเธออยากซื้ออะไรหรือ
ตึ
มันเหมือนตอน
เปล่า
ง
แรกเลยอ่ะ
เฮ้ย เธอเป็นบ้าเหรอทำไมเธอจะยิงฉันอะ
เธอจะอ้วกไหม
ฉันเรียกตำรวจแล้ว
เธอจะอ้วกไหม
ตำรวจมีคนบ้า
ฉันไม่ได้จะฆ่าเธอ
ครับตำรวจโอเคมาเลยมาเลยเดี๋ยวพวกตำรวจจะมาที่นี่คนบ้าออกไปจากที่นี่เลย
รีบไปเร็ว สัญญามาเร็ว
เธออยู่ไหนมินดี้เออ รอสัญญาด้วย
เขารู้แล้วว่าเขาจะอาเจียน
เพราะมันเป็นแบบเดิมทุกที ฉันว่าไปร้านเกมเถอะ
เราสร้างฐานที่นี่กันไหม
เราไปร้านตัดผมกัน
ได้ เรามาสร้างฐานที่นี่กันเถอะ ดูเหมือนว่าจะปิดร้านอยู่นะ สร้างฐาน
ใช่ งั้นฉันก่อนอื่นขอทำสีผมก่อนเลย นี่งั้นเอาอย่างนี้ไหมเราทำงานที่นี่แต่อันนี้เป็นส่วนเราโอเคนะ
ตู้ตู้ตู้
ใครเนี่ย
ตุ้ม ตุ้ม
เสียงปืน กระสุน
จะไปหลังร้าน
มันจะไปหลังร้านแล้ว
ไม่ปิดหลังร้านด้วย ปิดหลังร้านสิ
ปิดแล้ว
เฮ้ยสัตว์ประหลาดตกลงไปในน้ำ
เรายิงสัตว์ประหลาดตกลงไปในน้ำเหรอ
หายไปไหน
อย่าจับสัตว์ประหลาดเด็ดขาดเลย มันจะแพร่เชื้อกันได้
ดีนะไม่ต้องใช้มาตรการ นี่ฉันบอกแล้วว่าให้เธอปิดหลังร้านนะเธอปิดยัง โอเคแล้วเอาไอ้ศพนี่ออกไปได้ไหมเนี่ย นี่ฉันว่าอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วนะเอาศพออกไปเถอะ
โดนกัดแล้วนี่ โดนกัดแล้วนี่
ฮะ
ตอนแรกเรานึกว่าอันนี้เป็นปุ่มเดียวกันตอนแรกรู้เข้มาเห็นปะแล้วปุ่มเธอโดนกัด
เฮ้ เอาศพออกไปเถอะ เดี๋ยวดิ
เธอกัด เธอโดนกัดอะ สัญญา
โอ้จริงด้วย ลาก่อนเธอยิงฉันเลย
เธอไม่ปลอดภัย
ไม่เป็นไรเธอยิงฉันเลย
ไม่ได้ต้องเธอ
ไม่ได้ เราต้องทิ้งเธออยู่ที่นี่ เราไม่มีวันฆ่าเพื่อนที่อยู่กับฉันไปตลอดไปหรอกนะ
ได้ เธอต้องยิงฉันไหม
เออเออผู้ที่จะแตะสีเขียว
เธอแตะสีเขียว ขอโทษนะคินนี่
ก็ฉันจะเป็นอยู่แล้วไง
ขอโทษนะ เธอจะพูดผิด
ไม่เป็นไรยิงเลย
ขอโทษนะสัญญา แต่เราต้องไปแล้ว
บ๊ายบาย
สัญญาจะปลอดภัยไหม
มินดี้ อย่าลืมว่าฉันอยู่ที่นี่ตลอดไป